เราพามาทำปอเปี๊ยะสดสูตรโบราณเป็นสูตรที่น้ำราดเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากนี่นะคะน้ำราดเด็ดมากค่ะข้นรสชาติเข้มข้นแล้วก็กลิ่นหอมมากค่ะนำเต้าหู้มาทอดนะคะ ผัดสามเกลอนะคะใส่น้ำมันอันนี้น้ำมันหมูรากผักชีกระเทียมพริกไทยตำละเอียดนะคะแล้วก็นำมาผัดพอเครื่องหอมแล้วก็ใส่น้ำถ้ามีน้ำซุปก็ใช้น้ำซุปนะคะผงพะโล้เกลือน้ำตาลทรายไม่ขัดสีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวปรุงรสเสร็จน้ำเต้าหู้ทอดใส่ลงไปต้มให้เต้าหู้ดูดน้ำพะโล้ให้เข้าเนื้อดีๆนะคะไปกรองออกเอาแต่เต้าหู้น้ำนำมาทำน้ำราดปอเปี๊ยะเจียวหอมแดงกับหางต้นหอมซอยเจียวจนหอมแดงเปลี่ยนสีเติมน้ำเปล่าลงไปต้มนิ่มพอใช้ได้แล้วนะคะเราจะนำไปปั่น บ๊วยเค็มดองลงไปปั่นพร้อมกันงาขาวคั่ว เติมน้ำพอท่วมนิดหน่อยค่ะ ก็ละเอียดดีแล้วนะคะไปทำน้ำราดเลยรวมกันไปเลยค่ะน้ำที่เตรียมไว้นะคะล้างโถ เดี๋ยวเรามาปรุงรสเลยค่ะใส่เกลือหนึ่งช้อนน้ำตาลทรายซีอิ๊วดำน้ำส้มสายชูค่ะ ให้สีมันเข้มขึ้นกว่านี้อีก น้ำมันหอยพูนๆเลยนะคะแป้งข้าวโพดนะคะละลายน้ำเล็กน้อยค่ะเนี่ยค่ะมันเริ่มเดือดแล้วใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลยนะคะใส่แล้วก็คนไปด้วยค่ะ ปิดไฟเลยนะคะเพราะว่ามันเดือดแล้วข้นมากค่ะเต้าหู้กุนเชียงงอกแตงกวาไข่เจียวต้นหอมม้วนเลยค่ะ ราดน้ำราดปอเปี๊ยะสูตรโบราณเข้มข้นไข่เจียวซอยใส่มัสตาร์ดตามสูตรโบราณเสิร์ฟคู่กับน้ำส้มพริกดองนะคะ